พร้อมที่จะออกเดินทางกันหรือยังครับ นี่แค่เริ่มก็อันตรายขนาดนี้แล้วเหรอต่อไปจะยิ่งกว่านี้อีก
ว่านชวาดีกันมันทำให้คนกลายเป็นผีดิบ
ดูนั่น
อยู่ดีๆทำไมนกถึงแตกรัง
ฉันว่าคนนี้ไม่ใช่พ่อเรา
ฉันก็คิดงั้นเหมือนกัน
ฝูงมดมันกำลังตามมาแล้วมันก็กินผู้ใหญ่ไปแล้วด้วยอะ
ยาหิ่งห้อยไฟตัวมันมีพิษแล้วมันชอบกินเนื้อ
ช้างป่าแบบนี้ไม่น่าจะมีช้างเลยนะ
มันมีอาถรรพ์
บึ้งยักษ์
อะไรวิ่ง
ทำไมที่นี่ถึงเป็นกลางวัน
ช่องว่างที่ไม่มีเวลาไง
แต่คงจะมีคนติดอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกัน
พวกเรากำลังจะเดินทางไปตะนาวศรี
ทุกคนกำลังพากันไปหาที่ตายที่นั่น
ตะนาวศรีทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสกับช่วงเวลาใหม่ 17:45 น.พรุ่งนี้เสนอเป็นตอนแรก